เราอยู่แล้วเราจะไปทำงานที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง มองออกไหมเนี่ย ก็อย่างที่ผู้กองท่านพูดไงใช่ไหม ถ้าผู้นำกิเลสหนาปัญญาทึบแล้วจะมีปัญญาไปบริหารประเทศได้ยังไงถูกไหม เออถ้าผู้นำสว่างไสวด้วยปัญญาเนี่ย มันก็พร้อมที่จะนำพาประชาชนสู่ความเป็นหนึ่งความเป็นเลิศเข้าใจความเป็นเลิศไหมเพราะผู้นำมันเป็นเลิศ ถ้าผู้นำยังงี่เง่าอยู่มันก็พานำประเทศของเราไปสู่ความเป็นเลิศไม่ได้ เพราะมันจะนำมาซึ่งภัย กับประชาชน มองออกไหมเนี่ยถ้าผู้นำไม่มีปัญญา เห็นยัง ทำไปแล้วยังไงเอ้าเดี๋ยวก็ไปก่อเรื่องกับเขาแล้วเดี๋ยวไปขัดแย้งกับเขาแล้ว เข้าใจยังเนี่ย เออแต่ถ้าผู้นำเกิดปัญญาอย่างในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานี่ บริวารทั่วจักรวาลเลยใช่ไหมทั่วโลกเลยใช่ไหม เข้าใจยังรัชกาลที่เก้าของเรานั่นแหละคือการสร้างฐานบารมี ให้คนทั่วโลกได้พึ่งพาอาศัยไง นั่นคือหลักการของผู้นำที่แท้จริง สร้างอู่ข้าวอู่น้ำไว้คอยมึงมึงรบก็รบกันไปกูไม่ยุ่งกับเรื่องการรบมึง เพราะกูศาสนาพุทธไงเข้าใจยัง จะไม่เบียดเบียนแต่มึงมึงเดือดร้อนมึงมากูจะช่วย กูไม่เลือกเห็นไหมพอไม่เลือกฝ่ายไหนใช่แล้วจบไหม ก็เลือกกันฆ่าเรื่องของมึงไป เรื่องกูกูหยุดการเบียดเบียน ถ้า ประมุขของประเทศของเราประกาศเช่นนี้นะเราสนับสนุนทุกที่แต่เราไม่สนับสนุนการฆ่า เออจบไหม เราเสรีภาพ เราไม่เข้าข้างใคร แต่ท่านให้เราช่วยเมื่อไหร่เราช่วยทุกฝ่ายคืออาหาร ยารักษาโรคเพราะเราเห็นแก่คนตกทุกข์ได้ยาก ส่วนผู้นำจะตายเมื่อไหร่เราไม่ใส่ใจ เพราะมันกัดกันเองถูกไหม ผู้นำต้องแนวนี้ถูกไหม ฟังเข้าใจไหมเนี่ย แล้วทำไงก็เตรียมอู่ข้าวอู่น้ำไว้ให้มันสิ เออประเทศไหนยากจนข้นแค้นอ้าวเราไปช่วย กระสอบสองกระสอบมันก็ชื่นใจแล้ว ข้าวถูกไหมไอ้ช่วยที่นั่นกระสอบนะอันนี้กระสอบนะอยู่ที่ไหนล่ะก็ไอ้ที่มันประกาศสู้รบกันอยู่ไง ถูกไหมล่ะ มันไม่จำเป็นต้องไปส่งถึงอเมริกาไม่จำเป็นต้องส่งถึงรัสเซีย เออ เพราะข้างๆบ้านเราเนี่ยมันก็มีคนสนับสนุนทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็เอออะไรเงี้ยอ้าวมันก็ถึงเออช่วยฝ่ายนี้ทำไมนี้ก็เออเหมือนช่วยฝ่ายนี้ ถูกไหม ก็เหมือนสงครามโลกที่เราไม่แพ้ เพราะอะไรก็ เพราะผู้นำไหวพริบนิดเดียวไง เห็นไหมรัชกาลที่ห้าของเราที่เห็นไหม มองออกไหม สงครามโลกเราก็เลยไม่ล่มสลายแต่เราต้องเสียดินแดน เพื่อเพื่อเป็นการชดเชยไง นี่แหละพวกเราเสียดินแดนไปมากเพราะราชวงศ์จักรีนั่นแหละรัชกาลที่หนึ่งขยายไปถึงเขมรลาวเวียดนามนู่น อาณาจักรของเราพม่า ใต้นู่นแถบมาเลเซียนู่น เราเสียปีนังไปครั้งแรกเห็นไหมในในราช จักรีจริงๆเราเสียแค่ปีนังซึ่งสวยมากเรายังเสียดายอยู่เลย เออสวยมากเกาะปีนัง นะ เออเดี๋ยวว่างถ้านั้นพวกเราไปดูนะ เกาะปีนังสวย
พาสปอร์ตรอ
อืม